หมอครับพอดีผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะครับเขาเป็นคนที่ชอบคุยชอบขี้อวดครับทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นศูนย์กลางของคนในกลุ่มตลอดเวลาอยากให้ตัวเองเนี่ยเป็นที่ยอมรับถ้าใครไม่สนใจก็จะมีวิธีเรียกร้องความสนใจเรื่อยๆเลยครับ
อืม อืม อืมอืม
อืม
เขาชอบอวดกับเพื่อนว่าเขาเนี่ยหล่อที่สุดดีที่สุดสาวเยอะที่สุด
ค่ะ
อืม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเขาต้องการอะไร
เนี่ย
ล่าสุดเนี่ยผมเพิ่งเห็นข่าวว่ามีโรคเกิดขึ้นเรียกว่าโรคหลงตัวเองครับ
อืมอืม
แบบนี้เขาเข้าข่ายหรือเปล่าเพราะว่าถ้าใช่เนี่ยผมว่าจะพูดกับเขาครับแล้วก็แนะนำให้เขาเนี่ยรีบรักษาเพื่อนในกลุ่มตอนนี้เริ่มรำคาญที่จะฟังเขาแล้วครับ
อืม
อืม
เพราะชีวิตจริงกับเรื่องเล่าเนี่ยมันช่างตรงข้ามกันจริงๆ
หลงตัวเองนี่เป็นยังไงคะเข้าข่ายอาการที่เจ้าของคำถามเขาบรรยายมาไหมคะคุณหมอ
คนบางคนเนี่ยรักตัวเองภูมิใจตัวเองเนาะเวลาภูมิใจตัวเองเนี่ยเขาจะเล่าเรื่องที่เขาภูมิใจเล่าเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตัวเองเล่าเรื่องสามีเล่าเรื่องลูก
ลูกนะ
ค่ะ
แต่ว่าคนพวกเนี้ยก็จะไม่ไปกดทับคนอื่นไม่ไป
ครับ
อืม
เบ่งใส่คนอื่นว่าเฮ้ยลูกฉันสอบได้ที่หนึ่งอ่ะแล้วลูกเธอได้คะแนนเท่าไหร่อันเนี้ยมันบัฟกันทำให้คนอื่นเนี่ยถูกกดต่ำ
ค่ะ อืม ค่ะ รู้สึกแย่
เพื่อให้ตัวเขาเนี่ยรู้สึกสูงขึ้น
อืม
นะฮะถ้าเซนส์อย่างนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยให้พวกเราเนี่ยรู้แล้วว่าคนพวกนี้อยู่ในกลุ่มหลงตัวเอง
ค่ะ
นะครับคนที่หลงตัวเองคนที่รักตัวเองเนี่ยจะสามารถชื่นชมตนเองได้และชื่นชมคนอื่นได้
ค่ะ
โอเคนี่คือสิ่งที่ดี
คือเห็นคนอื่นได้ดีก็มีมุทิตาจิตแต่คนอื่นคนที่หลงตัวเองเนี่ยเห็นคนอื่นได้ดีเนี่ยเขาจะอิจฉา
ค่ะ
ครับ
หรือริษยา
อืม
อิจฉากับริษยาต่างกันยังไง
อืม
แต่ไงคุณหมอ
อิจฉาถ้าเราเห็นเพื่อนไปที่เที่ยวเมืองนอกได้ไปเที่ยวเมืองนอกโอ้ยอิจฉาจังเลยได้เขาได้แฟนหล่ออิจฉาจังเลยคือเขาได้ดีเราอยากได้ดีแบบเขา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าริษยาคือมึงได้ไปเที่ยวเมืองนอกกูไม่ได้ไปมึงไม่ควรได้ไป
อ๋
โอ้โห
<laughs>
อ
มึงไม่ควรได้ไปเลยเหรอคะ
ริษยา ริษยาเนี่ยคือไม่อยากให้คนอื่นได้ดี
อืม
แต่อิจฉาเนี่ยอยากได้ฉันก็อยากได้ดีเหมือนเขาเธอทำ
อยากได้ดีเหมือนเขา
ค่ะ
ยังไงอ่ะทำไงถึงได้แฟนหล่ออย่างเนี้ยอยากมีแฟนหล่อบ้างจังเลย
อา อา ค่ะ
อย่างเนี้ย
โอเค get ละ get ละ
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่หลงตัวเองเนี่ยจะคิดว่าคนอื่นริษยาตัวฉันแล้วก็เที่ยว คนที่หลงตัวเองเนี่ยจะรู้สึกว่าคนอื่นอิจฉาเขาแต่เขา
อืม
ค่ะ
จะริษยาคนอื่น
โอ
ไม่มีมุทิตาจิต
้ ค่ะ
และเป็นพวกอย่างนี้ครับ
อืม
keyword มีอยู่ตัวเดียวนะ
ค่ะ
I am okay you are not okay
โอ
อ๋อ
นี่คือหลงตัว้เอง
คือยังไงก็ตามเพื่อนๆเนี่ยไม่มีทางมาดีเสมอเทียบเขาอย่างนั้นเหรอคะ
เขาจะไม่เคยเล่าเรื่องคนอื่นในทางบวกเขาจะเล่าเรื่องแต่ตัวเองแล้วมีอยู่50ก็เล่าซะ100
อืม โอ
อืม
เพื่อนก็จะรำคาญ
้ ค่ะ
สามีภรรยาที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยก็จะรำคาญสิ่งที่จะต้องทำเวลาที่เจอคนพวกนี้ไม่ใช่พามารักษาเพราะว่าเขาจะไม่รู้ตัวเอง
คือนี่
อืม
สิ่งที่จะต้องทำก็คือคุณถอยห่างจากเขาครับรักษา
อืม
ค่ะ
ระยะห่างเพราะว่า คุณจะเจอรังสีอำมหิตครับเขาจะกดคุณกดคนข้างๆให้ตกต่ำเขาจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อถึงวันหนึ่งที่เขาเจอวิกฤตของชีวิตแล้วเขา
อืม ครับ
ค่ะ
รู้สึกว่า เฮ้ยเขาเกิดสำนึกตัวเอง
อืม
อืม
เขาไม่สามารถที่จะมาพบจิตแพทย์แล้วก็บำบัดรักษาโดยไม่สำนึกตัวเอง
อืมมันมีที่มาไหมคะอาการของคนที่เป็นแบบเนี้ยเลย
เลี้ยงลูกไงไม่ให้เป็นอย่างนี้
ตอนนี้ผมเจอเด็กๆเยอะแยะมากเลยที่เรียนเก่งมาก
ครับ
ค่ะ
ที่ทุกอย่างอยากได้อะไรพ่อแม่ก็ให้ทั้งหมดแล้วชีวิตเขาเนี่ยไม่เคยเจอกับความล้มเหลวเขาไม่เคยเจอกับภูมิไม่เคยมีภูมิต้านทานต่อความล้มเหลว
อืม
ถูก
พวกเนี้ยเขาจะ ตรงเนี้ยเวลาที่เจออะไรวิกฤตของชีวิตสักนิดหนึ่งนะฮะเขาจะรู้สึกแย่แล้ว
ไปต่อไม่ได้เลย
ผมยกตัวอย่างเช่นเด็กบางคนสอบได้ 4.00 ตลอด
ครับ
ค่ะ
แล้วมีอยู่เทอมหนึ่งเขาได้ 3.9 โอ้โห
เขาเฟลมาก
อืม
เขารู้สึกว่าชีวิตเขาล้มเหลวมาก
โอ
เป็นเรื่องที่แบบบางคน
้
ทั้งจริงๆแล้วยังเป็นอัจฉริยะอยู่แต่เขารู้สึกเฟลไปด้วยตัวเอง
อืม
เคยเจอมาเด็กบางคนฆ่าตัวตายเพราะว่าได้ 3.9 ได้ B ตัวเดียวเนี่ยล้มเหลวแล้วตรงนี้คือคนที่หลงตัวเองเขาจะยกตัวเองอยู่ในระดับที่สูงส่ง
โอ้โห โอ้โห ค่ะ
ครับ
รักคืออะไร